สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์อาร์มครับผมกศน.เขตหนองแขม อาจารย์อาร์มมีเรื่องราวดีๆจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับผม เรื่องราวดีๆที่ว่านั้นคืออะไร คือการเปิดรับสมัครของกศน.เขตหนองแขมนะครับผม เนื่องด้วยนะตอนนี้กศน.เขตหนองแขมก็ได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ได้เปิดมาระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดรับสมัครแล้ว ทางกศน.เขตหนองแขม ก็อยากจะเชิญชวน ผู้ที่สนใจที่จะเข้าการพัฒนาตนเองเพื่อให้ได้รับการศึกษาที่สูงยิ่งขึ้นนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครได้นะครับที่กศน.เขตหนองแขมนะครับเพชรเกษม 81 นะครับผม ตรงเข้ามาเลยนะครับผมหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมการสมัครเรียนกศน.เขตหนองแขมมีอะไรบ้าง เอกสารการสมัครนะครับผมมีดังนี้ครับผม ก็คือมีอะไรบ้าง 1. วุฒิการศึกษานะครับผมวุฒิเดิมที่เราจบมา 2. สำเนาทะเบียนบ้านนะครับผม 3. สำเนาบัตรประชาชน 4. ก็คือรูปถ่ายของเรานะครับผมนิ้วครึ่งสวมชุดสุภาพหรือชุดนักศึกษาก็ได้ครับผมเข้ามาสมัครได้เลยและ 5. เอกสารอื่นๆเช่นอะไรบ้างครับใบเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆนานานะครับผมสามารถนำมาแสดงเป็นเอกสารเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับการเรียนกศน.เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาทุกช่วงวัยวัยไหนก็เรียนได้ครับผมเข้ามาเลยกศน.เขตหนองแขมยินดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมสำหรับการมาเรียนกศน.เขตหนองแขมได้อะไรบ้างครับ ผมตอบได้เลยได้3ดอ3ดอคืออะไรบ้างดอที่1ก็คือได้รับการศึกษาที่เป็นมาตรฐานนะครับผมมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมระดับม.ต้นและระดับม.ปลาย ส่วนดอที่2ได้ทักษะชีวิตการมาเรียนกศน.ก็จะได้เพิ่มพูนทักษะชีวิตเนื่องด้วยกศน.เขตหนองแขมได้มีการเพิ่มทักษะชีวิตในการจัดอาชีพต่างๆให้กับนักศึกษานะครับผมและประชาชนทั่วไป ให้ได้ทักษะในการเสริมสร้างอาชีพเสริมหรือนำอาชีพเสริมไปเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับผมส่วนดอสุดท้ายดอที่3ก็คือดอนี้สำคัญมากครับผม คือดอมิตรภาพได้มิตรภาพครับผมการมาเรียนกศน.เกิดมิตรภาพอันยิ่งใหญ่เพื่อนร่วมชั้นก็ดีครูบาอาจารย์มีมิตรภาพไมตรีต่อนักศึกษาก็ดีนะครับผมมิตรภาพเกิดขึ้นได้ด้วยกิจกรรมต่างๆนานากศน.เขตหนองแขมก็ได้จัดกิจกรรมค่ายลูกเสือให้เกิดมิตรภาพให้เกิดภาวะผู้นำและผู้ตาม นะครับผมมั่นใจได้เลยสำหรับใครที่ยังคิดว่าจะไปเรียนที่ไหน ให้มองกศนเขตหนองแขมมาครับผม ผมพร้อมที่จะดูแลนักศึกษาทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จด้านการศึกษา และนำไปสู่การพัฒนาชีวิตต่อไปครับผม วันนี้ก็ขอพบปะกับพวกเราแค่นี้และเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ